เข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษ รัฐบาลเห็นชอบให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจำหน่ายเป็นการทั่วไป ราคาเข็มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งจองผ่านระบบร้านค้าออนไลน์ของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป หรือซื้อด้วยตนเอง ณ กองคลัง สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองคลัง สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง และ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง แปด